เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง ละครพรหมลิขิตตอนแรกได้เห็นตัวละครจากบุพเพสันนิวาสที่หลายคนคิดถึงกันไปแล้วนะคะ หลังจากนี้ไปก็จะทยอยเปิดตัวละครใหม่ๆ รวมทั้งลูกสาวของพี่หมื่นกับแม่การะเกดอย่างแม่แก้วแม่ปลาง และหนุ่มๆของพวกเธอ ไปขยี้พวกเขาถึงบทบาทและความขี้แกล้งของคนคนหนึ่ง เดาไม่ยากใช่ไหมคะว่าใคร
สวัสดีครับปีเตอร์แพนเองนะครับรับบทเป็นหมื่นจันทร์ภูเบศรหรือว่าพ่ออินครับผม
ค่ะพีพีปุญญ์ปรีดีค่ะ รับบทเป็นแม่ปลางค่ะ
ซีนภัสธรากรค่ะรับบทเป็นแม่แก้วค่ะ
ครับ ไต้ฝุ่นกนกฉัตรนะครับรับบทเป็นจมื่นศรีสรลักษณ์นะครับหรือพี่มิ่งครับ
เขาจะเป็นรุ่นน้องสุดในแก๊งเรียกว่าอยุธยาบอยแบนด์นะพี่ก็จะมีพี่เพชรพี่โป๊ป
เด็กสุดในอยุธยาบอยแบนด์
เด็กสุด ในแก๊งเด็กสุดในแก๊งแล้วก็เลยทำให้แบบเราจะมีความซุกซนแต่ว่าในขณะเดียวกันเมื่อเราอยู่ในแก๊งเราก็จะโดนแกล้งมากสุดด้วยแต่อีก part หนึ่งของเขาก็คือจริงๆเขามีความเป็นเจ้าบทเจ้ากรแล้วก็แบบว่ามีความแบบเตาะสาวอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นเด็กแสบโซนกล้าพูดกล้าคิดกล้าทำค่ะ ก็อย่างที่บอกเลยคือพอพ่ออินจีบมาด้วยความที่เราเป็นคนกล้า แล้วก็เขาจีบมาแล้วก็จีบกลับไปเลยค่ะ
ของแม่แก้วเนี่ยจะค่อนข้างเรียบร้อยที่สุดในทุกคนแม่ปรางเนี่ยจะคิดอะไรก็พูดไปอย่างที่คิดเลยแต่แม่แก้วเนี่ยจะเก็บความรู้สึกไว้
ใช่
ภายในใจส่วนลึกลึกมากๆจนผู้ชายก็ไม่รู้ว่าคิดอะไรอยู่ค่ะ
ใช่ จนแบบสับสนนะต้องแบบสรุปเขาจะรักเราไหมหรือไม่อะไรอย่างเงี้ย ให้รักนำทางนะจ๊ะ
พี่เบลน่ารักอยู่แล้วแล้วก็เขาก็จะเป็นคนที่แบบเฮฮาเนอะแต่พี่โป๊ปเนี่ยผมบอกเลยว่า ต้องมีสมาธิมากครับเวลาเข้าซีนกับพี่เขาเนาะคือเขาเป็นคนที่แบบเฮฮาชอบแกล้งอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือพอเวลาเราจะแกล้งกลับอ่ะไม่ได้คือเขาจิตแข็งมาก
เขาจิตแข็งมาก
การ improvise ของพี่โป๊ปอะเกินต้านหนูบอกเลย
ใช่
เกินต้านมาก
คือถ้าไม่สั่งคัดก็คือฉากเนี้ยสามารถไปต่อได้เรื่อยๆ
จะ improvise ไปได้เรื่อยๆอันไหนถ้าไม่ใช้เสียงเขาพูดอะไรก็ได้จริงๆ
ใช่ใช่
เฮ้ยทำไมเจ้าหน้าเหมือนพ่อข้าเลย
ถวายคอนโดถวายบังกะโลถวายอะไรนะ เนี่ยทุกคนพี่โป๊ปเป็นอย่างงี้น่ารักมากเลยชอบแกล้งน้องๆ
รอชมตัวละครใหม่สวยหล่อสดใสกันนะคะ ส่วนหนุ่มโป๊ปเนี่ยต้องบอกว่าพกความขี้แกล้งมาตั้งแต่บุพเพสันนิวาส จนมาถึงพรหมลิขิตเลยนะคะ เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง